เอามือเอามือป้องเอามือป้องดิมือป้องดิ
เฮ้ย ไปมาจากไหนอ่ะ
เริ่มถ่ายแล้วนะ อู้ออโต้เก่งมากเลยลูก
ไม่เห็นตาจีไหล
โอ้ยอย่าวางวาง
เอ้ ยน้ำตาจีไหลกับคุณปู่เอ้ย
วันนี้วันที่เท่าไหร่บอกด้วยลูก บอกด้วยวันนี้เท่าไหร่
อ่ะอ่ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบส
พูด พูดข้างคุณ
เอา
าม
ย่าลูก
มาทางคุณปู่หมู
ข้างคุณย่าลูก
หมูเอามาทางคุณปู่นี่
พูดดีๆเออพูดดีๆ
หมูเอามาทางนี้เอามาใกล้ๆนั่งตะนี่นี่นั่งข้างๆคุณปู่
ไปโอไปนั่งกับคุณ เออเออ
โอ
เนี่ย
้
โอ้จะไปสื่อมาแต่ย่ามไหนโอ
โอ้โอ้
อย่ามือ
โอ้เบาๆดี
้
เอ้า
เดินไปไปลูกเอาใหม่
โอ
เดี๋ยว้พ่อนี่ให้
เดี๋ยวคุณพ่อ
ไปเช็ค
เป็นนะเก่งไว้โต้นี่
เออ
เออ
วันนี้วันนี้เท่าไหร่บอกคุณปู่เดี๋ยวนี่นี่นี่
เอาพูดพูด
ลูกอยู่หน้ากล้องนี่เอออยู่ข้างๆคุณปู่คุณย่านี่
อ่ะ เอาเอาเรื่องวัดก่อน
ลบพี่ลบพี่
พี่ไปอยู่ข้างๆพ่อด้วยปะ
เออ หลานปู่โอ้
ป่ะพี่พี่ไปอยู่ตรงออโต้กับแม่
ว่าไง
อ้าว
วันนี้วันที่เท่าไหร่ออโต้บอกคุณปู่วันนี้วันอะไร
วันที่ยี่สิบสาม
ดังๆเลยลูก
ยี่สามอะไรลูก
ยี่สิบสามพฤษภาคม
เออ
อ่าเป็นวันอะไร
วันเกิดคุณปู่
ปู่อะไรครับ
อ๋อคุณครูอะไร
ครับ
คุณปู่ชื่น
ครูอะไร
พูดพูดมันหมดยาวๆไป
ชื่อ
อืม
เลย
พูดให้ชัดดัง
ขอให้ปู่ชื่นด้วยพรด้วยเหรอ
ขอ ให้ปู่ชื่นแข็งแรง
อืม
มีสุขภาพแข็งแรง
ไงต่อ
ดีๆ
แค่นี้แหละ
เอา
อ่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้ว
อ่ะเริ่มเลย
แล้ว
ร้องเพลง
Happy birthday to you Happy
Happy birthday
Happy birthday
birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to อายคุณแม่คุณแม่ เอาคุณคุณย่าคุณย่า
แม่อวยพร
อ้าวไม่ให้คุณปู่เป่าก่อนเหรอ
เอาแม่ไม่พรพรเหรอ
อ่า
ไม่ถ้าบอลก่อนแล้วมันจะลอย่ไปตาม
ให้พรคุณปู
อ่า
เทพเจ้า
โอ
โอ้
้
วันนี้วันเกิดอ่า
โอ้โอ้
คุณพ่อ
คุณสามีบอกคุณสามี
คุณสามีสุดที่รัก ที่อยู่กันมายาวนานสี่สิบกว่าปี
อืม
โอ้ยน้ำตาจะไหล
ก็ขอให้
เออ แน่นน้ำเพื่อนน้ำ
สุขภาพแข็งแรง
ตัวไม่เคยมีคือเพื่อน
ขอให้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
อืม
อืม
ขอให้อยู่กับลูกหลานไปนานๆ
อ่ะลูกชาย
อ่าครับมีของนี่พ่อพ่อพ่อต้องหัวเลย
ลูกชายจะอะไรอ่ะลูกชาย
โอ้
<laughs> ลูกชายจะเลิกเอ็ดพ่อ
นะขอให้เจริญรุ่งเรืองนะหน้าที่การงานขอให้ลูก
เออ
เออ
จง
โอ้แสงจันทร์สวยเออ
นั่นเลยลูกหลานเลย เอ
อะไรก็ไม่รู้
อ
Happy birthday to
เด็ก
เอาคุณปูเปล่าคุณปูเปล่าอ่ะ
you
เอ้ยขอให้หลานเรียน
ขอให้
เอาโต๊ะเป่า
เก่งๆน
รวยขอให้
แทน
ะ
ร่างกายแข็งแรง
เอาโต๊ะเป่าแทนคุณปู่ลูก
เออ
สุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญ
เป่าเลย
เอ้
เอ
เอ
ย
อ
เดี๋ยว
อ่าเปิดไฟ เปิดไฟจะได้ดูเค้ก
กันนะไม่มีแดด แต่พอวันต่อมาโหจ้านบอกว่าถ้าเป็นอย่างเมื่อวานนี่แย่เลยนะเนี่ยว่ะ
ดีจ้ะ
เอ
อ่ะจุกจุกคุ้ณปู่ให้ดูสักทีดิ
ยหลานเลย เออ
จุกคุณปู่หน่อย
เอ้
เออ
ย
อ่ะยิ้มสักหน่อยพ่อ
นี่
เออ
เออหลานมาหลานเนี่ย
เอ้ยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
เอ๋จัดเลย
เออ
รักมากรักมาก